สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Pokemon Sun และก็ Pokemon Moon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีตามหา Cosmog นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนร่างเจ้า Cosmog ครับ ให้กลายเป็นเทพนะครับ เทพประจำภาคก็คือ Solgaleo แล้วก็ Lunala นั่นเอง อันดับแรกนะครับก็คือ 1 จะต้องจบเกมก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องนำเทพประจำภาคนะครับ ที่เราจับมานะครับ ใส่ไว้ในทีมครับ เมื่อใส่ไว้ในทีมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราก็บินนะครับไปที่ Lake of the Sun นะครับ ก็คือสถานที่ที่เราจับเทพตอนนั้นนั่นเอง ชื่อสถานที่จะแตกต่างกันนะครับ แค่ปรับเป็นแค่ Sun กับ Moon เท่านั้นเอง แต่ว่าสถานที่ที่เราจะรับอ่ะจริงๆอ่ะคือเหมือนกันครับ ต่างแค่ชื่อเฉยๆเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็บินนะครับ คราวนี้ก็เดินไปตามทางเลยครับ ทางตรงเลย แล้วก็จะเข้าฉากนะครับ เมื่อเข้าฉากเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็น Cosmog นะครับ อยู่ข้างหน้าเรา ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถรีนิสัยเจ้า Cosmog ได้นะครับ ก็เซฟไว้ตรงนี้ได้เลยเมื่อเรากดรับ Cosmog แล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนร่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ร่างนะครับ Cosmog คือร่างแรกนะครับ ร่างที่2นะครับ ก็จะเปลี่ยนร่างตอนเลเวล 43 ครับ เมื่อเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนร่างอีกทีตอนเลเวล 53 นะครับ ก็จะกลายเป็น Solgaleo และ Lunala นั่นเอง แต่ที่สำคัญก็คือสมมุติว่าเราเล่นภาคซันนะครับ เรามี Solgaleo อยู่แล้วนะครับ เราต้องส่งไปให้ที่ภาคมูนครับ ให้กลายเป็น Lunala นะครับ ถ้าเกิดเราแปลงร่างในภาคซันที่เราเล่นอยู่แล้วนะครับ เราก็จะกลายเป็น Solgaleo นั่นเอง นั่นหมายความว่าเราจะมี Solgaleo ถึง 2 ตัวนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ส่งไปให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนเปลี่ยนร่างให้ ภาคมูนก็เช่นกันนะครับ ภาคมูนก็ต้องส่งให้ภาคซันเปลี่ยนร่างให้นะครับ สาระสำคัญมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการเอา Cosmog แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็น Solgaleo และ Lunala ครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ